ครับ สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะมา สอนวิธีการเข้าร่วมประชุมนะครับ โดยใช้ตัวโปรแกรม Zoom นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ เปิดโปรแกรม Zoom มานะครับ แล้วก็ sign in ตัว Account เราที่เราได้ลงทะเบียนไป นะครับ พอ sign in เสร็จแล้วก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้า Home นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลย ถ้าเราอยากจะเข้าร่วม meeting บน Zoom นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีก็คือ หนึ่ง ตัว Meeting ไอ ดี นะครับ อ่า Meeting ไอ ดี นะครับ กับ Password เพื่อเข้าห้องนะครับ อ่า Meeting ไอ ดี นี่คือหมายเลขประจำห้องอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเรามีสองอย่างนี้นะครับ เราก็เตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีสองอย่างนี้แล้วก็สามารถเข้าห้องร่วมห้องได้นะครับ ก็คือว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ครับ จอยนะครับ คือเราอยากจะเข้าร่วมห้องเข้าร่วมประชุมนะครับ เราก็กดจอย ตรงนี้ก็คือ enter meeting ไอ ดี นะครับ เรามี meeting อยู่แล้วนะแล้วก็ copy paste เลยนะฮะ กดจอยนะครับ อันนี้เราสามารถเลือก option ได้ครับว่าเราจะไม่ เวลาเราเข้าไปแล้วเราจะปิดเสียง แล้วก็ปิดวิดีโอกล้องวิดีโอของเรานะครับ แต่การประชุม ของเรานะครับ เราอยากจะให้มีการ โต้ตอบกับอาจารย์ผู้วิพากษ์นะครับ เราก็ ต้องไม่ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ เราจะได้เปิดวิดีโอเวลาเข้าร่วมประชุม แล้วก็มีเสียงเข้าร่วมด้วยนะครับเรากดพอเรากรอกตรงนี้เสร็จเราก็กดจอยครับ อ่าพอกดจอยเสร็จแล้วมันจะขึ้นให้เราใส่ password นะครับ เราก็ใส่ password ไปครับที่เราได้มานะครับ แล้วก็กด join meeting นะครับ อ่าแค่นี้ครับจด join with video นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็กด join with computer audio ครับ แกลเลอรี่รีวิวนะครับ อันนี้เสียงมันจะ echo หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดเสียง ครับ ก็ อันนี้นะครับก็จะเป็น ตัว ตัวของเรานะครับ อันนี้จะเป็นของเรานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น host ของเรานะครับ เป็น host ประชุม คนประชุม เป็นคนตั้งห้องนะครับ ก็จะอาจจะเป็นคน moderator อะไรก็ตามนะครับ ก็คือ เราสามารถพูดคุยกันได้นะฮะแล้วก็สามารถ share screen ได้อย่างที่เราแชร์นะครับ หรือว่าโต้ตอบกันได้ นะครับ ก็ การเข้าร่วมประชุมก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็คือว่าพอเราเข้าห้องได้เสร็จแล้วก็จะ กด connect เข้าไปก็สามารถ รับฟังแล้วก็ร่วมประชุมกันได้นะครับ แล้วก็สามารถ share screen ได้สมมติถ้าเราต้องการตอบปัญหา แล้วก็มีการ คล้ายๆว่ามีประกอบนะครับ อีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นเราเปิดอย่างเช่นเรา รอผู้วิพากษ์ดูวิดีโอของเราจบแล้วนะครับ แล้วก็ ตอบตอบข้อซักถามอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะ สามารถเราก็เปิดไอตัว present ของเราทิ้งเอาไว้ ตัววิดีโอของเราทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ สมมติเราอยากจะตอบผู้วิพากษ์พร้อมกับตัว present ของเราด้วยนะครับเผื่อประกอบนะครับ แล้วก็สามารถ share screen นะครับ กดแชร์ตรงนี้นะครับ กด share screen ตรงนี้ เพื่อ เปิดสไลด์ แล้วก็ ตอบคำถามไปได้ หรือไม่ก็เปิดวิดีโอประกอบไปได้ นะครับ ก็คือสามารถเลือกตรงนี้แล้วก็แชร์คอมพิวเตอร์ sound ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สมมุติถ้าเรา เราอยากจะออกนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ leave นะครับ อ่าแล้วก็กด leave meeting ครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็จะออกจากตัวห้องแล้ว นะครับ ก็การเข้าร่วมประชุมก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ